สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโรคเซ็บเดิร์ม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า seborrheic dermatitis นะคะ ก็จะทำความรู้จักกันถึงโรคนี้นะคะ ว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ แล้วมีอาการยังไง ถ้าเป็นแล้วจะรักษายังไงนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยค่ะ โรคเซ็บเดิร์มนะคะ หรืออาจจะเรียกว่าโรคต่อมไขมันที่ผิวหนังอักเสบ ก็เกิดจากการอักเสบของต่อมไขมันที่ผิวหนังนะคะ ซึ่งมักจะเกิดในเด็กแรกเกิดเลยนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดถึง 3 เดือน และส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นในเด็กๆก็มักจะหายเองภายในอายุ 1 ขวบนะคะ หลังจากนั้นก็จะพบได้ช่วงวัยรุ่นหรือว่าวัยผู้ใหญ่นะคะ อายุ 30-60 ปี โดยปกติเนี่ยจะพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ อาการของโรคเซ็บเดิร์มนะคะ ก็คือจะมีผื่นแดงแล้วเกิดเป็นขุยนะคะ สีขาวหรือเหลืองหรือว่าเป็นสะเก็ดตกออกมาเป็นแผ่นๆเลยนะคะ สะเก็ดจะค่อนข้างมัน โดยปกติเนี่ยอาจจะคันหรือว่าไม่คันก็ได้นะคะ แล้วแต่นะ แล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดบริเวณที่มีไขมันมากนะคะ เช่นบริเวณร่องจมูก หัวคิ้ว ไรผม หรือว่าหนังศีรษะนะคะ แต่อาจจะเกิดที่ลำตัวก็ได้นะคะ เช่นที่หน้าอกหลังหรือว่ารักแร้หรือว่าขาหนีบนะคะ โดยปกติเนี่ยมันก็จะมักเป็นหายๆนะคะ ในคนที่เป็นแล้วก็จะมีโอกาสการเป็นซ้ำกลับมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองนะคะ ก็ให้มีสุขภาพที่ดีเพื่อลดอัตราการเป็นซ้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสาเหตุของโรคเซ็บเดิร์มมีอะไรบ้าง สาเหตุของการเกิดโรคเซ็บเดิร์มนะคะ ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าเกิดจากอะไร แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมี 3 สาเหตุนะคะ ที่เป็นเหตุหลักๆก็คือ 1 เลย เรื่องของไขมันบนใบหน้านะคะ หรือผิวหนังที่มีการสร้างมากเกินไปนะคะ ก็เชื่อว่าเกิดจากฮอร์โมนแอนโดรเจนนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการสร้างไขมันที่ผิวหนังนะคะ อาจจะไม่สมดุลก็ทำให้ผิวหนังเรามันนั่นเองค่ะ แล้วก็2นะคะ เกิดจากยีสต์ในร่างกายที่ เกิดการเจริญเติบโตที่ผิดปกติไปนะคะ มีการเพิ่มจำนวนขึ้นทำให้เกิดโรคได้นะคะ ก็คือมีสาเหตุสัมพันธ์มาจากข้อ1 คือเมื่อไขมันมากนะคะ ตัวยีสต์ก็คือชอบไขมันนะคะ ก็สามารถกินไขมันเป็นอาหารทำให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นได้นั่นเอง ก็เป็นโรคเซ็บเดิร์มนะ และสุดท้ายนะคะ สาเหตุข้อ3 ก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ ถ้าร่างกายภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดโรคเซ็บเดิร์มได้เพิ่มขึ้นนะคะ และปัจจัยที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอ นั่นก็คือเรื่องของการพักผ่อน ความเครียดนะคะ นอนน้อยเนี่ยเป็นต้นเหตุที่แบบกระตุ้นให้เกิดเซ็บเดิร์มได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเซ็บเดิร์มแล้วก็ต้องดูแลตัวเองเรื่องความเครียด การพักผ่อนให้ดีนะคะ และในอีกเรื่องในเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องอากาศนะคะ อากาศหนาวจัดเย็นจัด หรือว่าอากาศร้อนจัดเนี่ยก็กระตุ้นการเกิดเซ็บเดิร์มได้เหมือนกันค่ะ เมื่อรู้สาเหตุแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากสาเหตุนะคะ เพื่อให้เราไม่เป็นเซ็บเดิร์มหรือว่าไม่กลับมาเป็นซ้ำบ่อยๆนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีรักษา sebderm นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ3เทคนิคการรักษา sebderm โดยไม่ใช้ยานะคะ เพราะอย่างที่บอก sebderm เนี่ยเป็นโรคเรื้อรังนะคะ เป็นแล้วก็มักจะเป็นซ้ำไม่หายขาดนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ให้ไม่กลับมาเป็นซ้ำบ่อยๆนั่นเอง โดย3เทคนิคนี้นะคะ ก็จะสัมพันธ์กับสาเหตุที่บอกไปนะคะ ข้อแรกเลยในเรื่องของการเกิด sebderm คือมาจากไขมันที่มากเกินไปนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องดูแลความสะอาดนะคะ ล้างหน้าเช้าและเย็นนะคะ โดยตอนเย็นเนี่ยพอกลับมาแล้วนะคะ หน้าเรา เหมือนมันมากนะ เราก็ต้องรีบล้างหน้าทันทีไม่ปล่อยไว้ให้มันหมักหมมนะคะ หรือในระหว่างวันเนี่ยเหงื่อออกนะคะ ก็ต้องซับหน้าให้แห้งนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยยีสต์เนี่ยก็จะชอบทั้งไขมันและน้ำนะคะ ก็จะทำให้ยิ่งเจริญเติบโตเกิดเป็นโรคเซ็บเดิร์มได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคแรกนะคะ คือดูแลความสะอาดนะคะ ไม่ให้ผิวเรามัน และก็อาจจะทานอาหารเสริมนะคะ พวกสังกะสีตัวซิงค์นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของลดหน้ามัน แล้วก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะ ก็ปกติก็แนะนำให้ทาน 25-30 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ทานหลังอาหารทันทีนะคะ เพื่อให้มันลดอาการข้างเคียงที่แบบไซท้องนะคะ และในเรื่องที่2นะคะ ก็คือต้องบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ผิวขาดน้ำเนี่ย ก็จะยิ่งกระตุ้นการสร้างไขมันเพิ่มขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทามอยเจอไรเซอร์นะคะ ก็เลือกที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน หรือไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้หน้าแห้งนะ ก็เลือกผลิตภัณฑ์ ถ้าสำหรับคนที่หน้ามันก็เลือกเป็นพวกเจลนะคะหรือว่าเป็นซีรั่มเนี่ยก็จะช่วยไม่ให้หน้าเราเหนอะหนะเกินไปนะคะ และสุดท้ายนะคะ ข้อ3ก็คือต้องดูแลตัวเองนะคะ บำรุงให้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไม่เครียดทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ วันละ 2-3 ลิตร รักษาภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เพื่อลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะมาแนะนำยาที่ใช้รักษาโรคเซ็บเดิร์มนะคะสำหรับคนที่มีอาการรุนแรงนะคะ ถ้าเป็นบริเวณที่แบบมีคนมองเห็นเนี่ยก็จะสูญเสียความมั่นใจนะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อาจจะใช้ยาเพื่อให้โรคเซ็บเดิร์มเนี้ยหายเร็วขึ้นนะคะ และในเรื่องของการเป็นซ้ำเนี่ยเราก็ต้องไปดูแลตัวเองป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำต่อไปนะคะสำหรับยาที่นิยมใช้ในการรักษาโรคเซ็บเดิร์มหลักๆเนี่ยจะมี2กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือยาฆ่าเชื้อรานะคะ ยาฆ่าเชื้อราก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ เราก็เลือกประเภทให้เหมาะสมกับบริเวณที่เป็น ถ้าเป็นบริเวณผิวหนังหรือว่าใบหน้านะคะ ก็อาจจะใช้รูปแบบครีมหรือโลชั่นนะคะ ทาวันละ 1-2 ครั้งก็ขึ้นอยู่กับตัวยาที่ใช้นะคะ และก็ถ้าเป็นที่หนังศีรษะไรผมก็อาจจะใช้ แชมพูนะคะ ยาฆ่าเชื้อราในรูปแบบยาสระผม ก็จะมีส่วนผสมของคีโตโคนาโซล ซิงค์ไพริไทโอน หรือว่าซีลีเนียมซัลไฟด์นะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อไนโซลอล Head and Shoulder นะคะ หรือว่าเซลซัน เวลาใช้แชมพูเนี้ยเราก็ต้องฟอกบริเวณที่เป็นนะคะ ทิ้งไว้ 5-10 นาทีนะ ก่อนที่จะล้างออกนะคะ เพื่อให้ยาเนี่ยมันสามารถออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อราที่บริเวณที่เป็นได้นั่นเอง และในช่วงแรกของการใช้นะคะ ใช้แชมพูสระผมเนี่ยก็ให้ใช้ทุกวันไปเลยนะคะ จนกว่าอาการจะดีขึ้น หลังจากที่อาการดีขึ้นแล้วเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ สลับกับแชมพูสระผมธรรมดานั่นเองนะคะ เพื่อลดอาการแบบดื้อยาได้นะคะ และสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดหนานะคะ ที่หนังศีรษะอะไรเงี้ย เราก็ต้องทำให้สะเก็ดมันอ่อนนุ่มเพื่อจะกำจัดออกไปได้ง่ายนะคะ โดยวิธีนะคะก็คือให้ทาเบบี้ออยล์หรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ ทาบริเวณที่เป็นสะเก็ดหนาๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ให้มันอ่อนนุ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็สระผม แนะนำให้สระผมทุกวันตอนเย็นนะคะ เพื่อช่วยลดการหมักหมมของพวกฝุ่นเชื้อโรคต่างๆนะคะ ที่เราได้รับมา ในแต่ละวันระหว่างวันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ยากลุ่มที่2ที่ใช้ในการรักษาเซ็บเดิร์มก็คือยาทาสเตียรอยด์ ยาทาสเตียรอยด์เนี่ยจะไปช่วยในการลดการอักเสบแดงคันนะคะ ช่วยให้อาการของโรคเซ็บเดิร์มเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทาติดต่อกันนานนะคะ โดยทั่วไปก็ให้ทาสัก 1-3 สัปดาห์นะคะ เพราะว่าหากทานานๆเนี้ยตัวนี้มันจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะ คือจะไปกดภูมิคุ้มกันนะคะ ทำให้เราเป็นซ้ำๆไม่หายขาดสักทีนะ แล้วก็ไปทำให้ผิวหนังบางแตกลายได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรใช้บ่อยๆนั่นเอง ใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าช่วยให้อาการหายเร็วจริงๆ แต่ว่ามันจะทำให้ไม่หายขาดนะคะ สำหรับในเรื่องของการใช้ยานะคะ ก่อนใช้ยาก็อย่าลืมปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการใช้ยานั่นเองค่ะ วันนี้ก็หวังว่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคเซ็บเดิร์มเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถไปดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคเซ็บเดิร์มนะคะ ไม่กลับมาเป็นซ้ำบ่อยๆได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ